ผมนะครับนายแพทย์ธีรภพใบประดับนะครับเป็นศัลยแพทย์มะเร็งและเต้านมประจำEsperance Integrative Cancer Clinic แล้วก็โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ได้เอสวาได้ให้โอกาสได้มาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันร่างกายเราต่อมะเร็งนะครับ หลังจากที่ฟังอาจารย์สมชาติไปแล้วเนี่ยเริ่มบวมเนี่ยฮะสมองบวม <laughs> เอาเป็นว่าไม่ต้องจำอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องมะเร็ง หรือว่ามีญาติหรือคนรู้จักคนที่คุณรักเป็นมะเร็งนะครับ ให้นึกถึงเอสวาและโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ไว้นะครับ เพราะที่เรามีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องมะเร็ง เรียกว่า ทุกสาขาระดับ top ระดับอาจารย์โรงเรียนแพทย์รวมตัวกันอยู่ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงว่าไอ้ระบบภูมิต้านทานร่างกายของเราเนี่ย ที่มันป้องกันมะเร็งเนี่ย มันมีอะไรอยู่บ้างและมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ซึ่งอาจจะมีบางสไลด์หรือบางช่วงที่อาจจะ คาบเกี่ยวกับของอาจารย์สมชาตินะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องว่าภูมิต้านทานเราเป็นยังไง เรารู้จักไอ้คำว่า cancer หรือมะเร็งหรือยังนะครับไอ้ cancer เนี่ยคือกลุ่มของโรคนะครับ ที่มันเกิดจากเซลล์ที่มันมีความผิดปกติ ตั้งแต่ลักษณะรูปร่างหน้าตามันแล้วก็พฤติกรรมนะครับ โดยตัวเซลล์มะเร็งเนี่ยนอกจากรูปร่างหน้าตามันจะผิดปกติแล้วเนี่ยมันชอบกระจายไปที่อื่น คือชอบไปเป็นอวัยวะนี้ก็ชอบไปนู่นไปนี่นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะต่างจากการที่เป็นเนื้องอกชนิดปกตินะครับ คนที่พูดเรื่องมะเร็งตั้งแต่แรกๆหรือ cancer แรกๆเนี่ยคือยุคกรีกนะฮิปโปเครติสเคยกล่าวไว้ว่าก้อนมะเร็งเนี่ยมันเหมือนลักษณะก้อนที่เป็นก้อนเนื้อที่มีเส้นเลือดดำมาเลี้ยงเยอะๆนะครับเขาให้คำจำกัดความหรือนิยามว่ามันรูปร่างมันคล้ายๆตัวปูนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าดูตำราแพทย์ในสมัยก่อนตำราภาษาอังกฤษเนี่ยจะพบว่าเขาเอาสัญลักษณ์ของมะเร็งเนี่ยเท่ากับตัวปูนะครับ แต่ในบ้านเราในเมืองไทยนะครับคำว่ามะเร็งเนี่ยเดิมดั้งเดิมเนี่ยค้นไปในตำราแพทย์ในยุค รัตนโกสินทร์ตอนต้นหรือตำราแพทย์ยุคโบราณเนี่ยนะครับคำว่ามะเร็งเนี่ยเป็นโรครวมๆเขาหมายถึงฝีในร่างกายฝีในท้อง การอักเสบเรื้อรังที่ไม่หายนะครับ ในสมัยก่อนเช่น การเป็นฝีที่ตับเส้นเอ็นอักเสบนี่เขาเรียกมะเร็งหมดนะสมัยก่อน หรือการเป็นฝีพุพองตามตัวก็เรียกมะเร็งนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เราแยกโรคการติดเชื้อออกจากมะเร็งนะครับ เพราะเรารู้ว่าสาเหตุการเกิดพยาธิสภาพมันต่างกันนะครับ ในปีปีหนึ่งนะครับ เชื่อไหมว่ามีประชากรทั่วโลกเนี่ยนับ 10 ล้านคนครับป่วยเป็นมะเร็งยกตัวอย่างเช่นในปี 2019 เนี่ยมีการศึกษาว่ามีเคสใหม่ที่ป่วยเป็นมะเร็งถึง 18 ล้านคนนะครับ และในแต่ละปีนี้มีประชากรโลกเราเนี่ยตายจากมะเร็งถึง 8-9 ล้านคนเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่อาจารย์สมชาติได้กล่าวไว้ว่ามะเร็งเนี่ยเป็นกลุ่มโรคโดยรวมว่ามันเป็นทั้ง genetic disease เป็น chronic inflammation แล้วก็เป็นโรคของ systemic disease ทำไมเป็น systemic disease หมายความว่า สมมติว่าผมเป็นหมอผ่าตัดใช่ไหมครับ ผมรักษาคนไข้มะเร็งเต้านมเนี่ย ทำไมเรารักษามะเร็งเต้านมด้วยการผ่าตัดอย่างเดียวได้หรือไม่ ปรากฏว่ามันไม่หายนะครับปรากฏว่าการผ่าตัดเพียงอย่างเดียวเนี่ยคนไข้สามารถกลับมาเป็นซ้ำได้ เพราะว่ามันมีเซลล์มะเร็งที่อาจจะเล็ดลอด สายตาของศัลยแพทย์อยู่ตามหลอดเลือดหลอดน้ำเหลืองซึ่งเรามองไม่เห็นทำให้เราต้องให้การรักษาที่เป็นทั้ง systemic คือทั้งตัว เช่นการให้เคมีบำบัดนะครับ การให้ยาต้านฮอร์โมน การให้ยามุ่งเป้า หรือปัจจุบันนี้ก็มีเรื่องของยาที่เรียกว่า immunotherapy นะครับ อย่างที่บอกพฤติกรรมของมันเนี่ย ที่มันชอบไปที่อื่นเนี่ยมันเป็นสาเหตุทำให้เราเสียชีวิตนะครับ ก็คือมันชอบกระจายไปที่อื่นได้นะครับ ลักษณะของมะเร็งมันมีลักษณะเฉพาะอย่างไรหนึ่งคือว่า มันเป็นเซลล์ที่มีการเจริญเติบโตอย่างที่ไม่มีการหยุดยั้งไม่มี limit คือมันโตไป ไม่มีโปรแกรมที่ไปหยุดยั้งการเจริญเติบโตของมัน มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ที่ตับอยู่ที่เต้านมมันจะโตไปเรื่อยนะครับ จากเต้านมบางทีออกมากินผิวหนังออกมาลามไปทั่วตัวนะครับ ซึ่งไอ้ลักษณะอย่างเนี้ยในเซลล์เนื้องอกปกติมันจะไม่มีพฤติกรรมแบบนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือว่าอย่างที่อาจารย์สมชาติได้กล่าวไว้ว่าในเซลล์ปกติร่างกายเราเนี่ยถ้าเกิดเซลล์ที่มีความเสื่อมหรือเซลล์ที่เสีย หรือเซลล์ที่มีลักษณะเริ่มรูปร่างผิดปกติเนี่ยร่างกายเราจะมีโปรแกรมอันหนึ่งเรียกว่า programmed cell death คือมันจะทำลายตัวมันเองได้นะครับ ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า apoptosis นะครับไอ้มะเร็งเนี่ยเซลล์มะเร็งมันจะไม่มีกระบวนการนี้ คือมันจะต้องเป็นอย่างที่อาจารย์สมชาติกล่าว คือมันจะเป็นอมตะของมันเลยนอกจากโตไม่หยุดยั้งแล้ว เราก็ยังไม่ตายฆ่าไม่ตายอีกต่างหากครับ ไม่ตายแล้วก็ อีกความสามารถพิเศษหนึ่งของมะเร็งคือว่าเวลาก้อนมะเร็งมันโตขึ้นเนี่ยมันสามารถจะสร้างเส้นเลือดขึ้นมาใหม่ได้ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากปกติเส้นเลือดเราเนี่ยจะสร้างใหม่ไม่ได้ถูกใช่ไหมครับแต่เซลล์มะเร็งถ้าเกิดมันมีเนื้องอกมะเร็งเนี่ยมันสามารถสร้างเส้นเลือดเข้าไป feeding ตัว tumor ตัวมะเร็งมันได้นะครับ ซึ่งลักษณะนี้เป็นลักษณะ ที่เป็นความมหัศจรรย์ของก้อนมะเร็งมากๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการ metastasis คือการกระจาย เชื่อไหมครับว่าคนเราเนี่ยเสียชีวิตไม่ได้เสียชีวิตจากก้อนมะเร็งซะส่วนใหญ่นะครับ เสียชีวิตจากการที่มันกระจายไปอวัยวะสำคัญ ยกตัวอย่างเช่นคนเป็นมะเร็ง เต้านมอย่างเงี้ยผมรักษามะเร็งเต้านมเป็นหลักนะครับ ก็คือว่า ถ้ามันอยู่ที่เต้านมเนี่ยอย่างมากมันก็เป็นแผลแตกหรืออะไรเราผ่าตัดเสร็จมันคงไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าการที่มัน กระจายไป vital organ ต่างๆ เช่นมันไปที่ปอดไปที่สมองนะครับ หรือไปกินที่ตับเนี่ยมันทำให้ฟังก์ชันของ vital organ นั้นเสียนะครับทำให้คนไข้เสียชีวิตจากการที่มันกระจายไป ซึ่งอันนี้เป็นลักษณะสำคัญของมะเร็ง ซึ่งต่างจากเนื้องอกชนิดปกติ มาดูเปรียบเทียบกันว่าเอ๊ะไอเซลล์ปกติเซลล์มะเร็งต่างกันเนี่ยต่างกันตั้งแต่รูปร่างหน้าตาครับลักษณะของเซลล์มะเร็งเนี่ยมันจะเป็นรูปร่าง เรียกว่าขรุขระนะครับ ตัวเซลล์มันตัวนิวเคลียสมันหรือไข่แดงของมันเนี่ยก็มีลักษณะใหญ่กว่าเซลล์ปกติ แล้วถ้าเกิดไปย้อมสีมันจะสีเข้มมาก เพราะว่ามันมีการแบ่งตัวในนิวเคลียสของมันค่อนข้างเยอะมากนะครับ มันเป็นเซลล์ที่ อย่างที่บอกว่ามัน out of control คือมันเจริญเติบโตไปเรื่อยเลย แล้วก็ไม่มีprogrammed cell death นะครับ แล้วมันสามารถหลบเลี่ยงตัวมันเองจากระบบ immunity ของเราได้นะครับ มันสามารถสร้างเส้นเลือดเข้ามา มีเรียกว่ามี hypervascularization ในรอบก้อนมันได้ค่อนข้างเยอะ มันไม่ชอบออกซิเจนนะครับ เซลล์มะเร็งมันไม่ชอบออกซิเจน แล้วมันก็กินกลูโคสเป็นหลัก คือกินน้ำตาลเป็นหลัก แล้วรอบเซลล์มันเนี่ยมักจะเป็นลักษณะของความเป็นกรดนะครับมากกว่า นี่คือข้อแตกต่างที่มันต่างจาก เซลล์ปกตินะครับ Cause สาเหตุของอาการของการเกิดมะเร็งเนี่ยที่อาจารย์สมชาติได้กล่าวไว้แล้วคือว่า 90ถึง98 90%เลยเนี่ยเราเกิดมาเซลล์เราปกตินะครับ แต่ด้วยวิถีชีวิต environment นะครับ อาหารการกินนะครับ การออกกำลังกายความเครียดหรือการใช้พฤติกรรมหรือการทำงานที่ไปเสี่ยงต่อสัมผัสกับ เรียกว่าสารก่อมะเร็งหรือ carcinogen เนี่ยบางคนเนี่ยทำให้จีนของเราเรียกว่าเกิด DNA damage จนจีนมันเปลี่ยนแปลงจนมันพัฒนาไปเป็นเซลล์มะเร็ง พบ 5-10%เท่านั้นนะครับ ที่เราพบว่า มะเร็งที่สามารถถ่ายทอดได้ก็คือมียีนผิดปกติตั้งแต่แม่ถ่ายทอดสู่ลูก เมื่อลูกมียีนตัวนี้ผิดปกติหมายความว่าลูกเนี่ยถูกกำหนดไว้แล้วว่าเขาจะต้องเป็นมะเร็งในอนาคตอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง สาเหตุกลุ่มนี้น้อย ดังนั้นสมมุติว่าเรามีญาติ มีคุณพ่อเป็นมะเร็งลำไส้ยกตัวอย่าง หรือมีคุณแม่เป็นมะเร็งเต้านม ถามว่าลูกมีความเสี่ยงเยอะไหมความเสี่ยงต่ำมากนะครับ ต่ำมากไม่เหมือนการถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ เพราะว่าการเกิดมะเร็งในคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่เป็น sporadic ก็คือว่าเกิดขึ้นเองไม่ได้เกิดจากการถ่ายทอดทางพันธุกรรมดังนั้นลูกเนี่ยมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับครอบครัวที่เขาไม่มีคนป่วยเป็นมะเร็งในครอบครัวนั้น แต่ว่าเพิ่มขึ้นเยอะไหมไม่เยอะนะครับ สาเหตุอาจารย์สมชาติได้กล่าวไปแล้วนะผมอาจจะข้ามสไลด์เพราะว่าปัจจัยความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเต้านมเนี่ยโหมีตั้งแต่เรื่องของ chemical การออกกำลังกายน้ำหนักตัวนะครับ อาหาร การติดเชื้อ radiation การถ่ายทอดการกรรมพันธุ์นะครับฮอร์โมน physical agent ต่างๆเนี่ยมัน เป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งได้ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วทุกคนเคยสงสัยไหมว่า อยากให้จำสไลด์นี้นะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าจำสไลด์นี้สไลด์เดียวก็พอนะครับ ที่ผมจะพูดนะครับ คือว่า ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าถ้ามีคนสูบบุหรี่นะครับทำไมบางคนป่วยเป็นมะเร็งปอด บางคนไม่เป็น ทั้งที่สูบบุหรี่เท่าๆกัน ผู้หญิงบางคน เอ๊ะ ไม่สูบบุหรี่นะเป็นมะเร็งนะครับ คนกินมังสวิรัติกินทั้งชาติเลย แต่เป็นมะเร็งอย่างเงี้ยครับ มันคืออะไร หรือว่าคนกินเนื้อสัตว์กินตลอดเลย กลับไม่เป็นมะเร็งนะครับ คนกินเหล้าบางคนก็เป็นไม่เป็นมะเร็ง บางคนก็เป็นมะเร็งนะครับ คำตอบนี้อยู่ที่ระบบภูมิต้านทานของเราต่อมะเร็งที่มันแตกต่างกันนะครับทำให้เวลาถ้าเกิดระบบภูมิต้านทานเราดีนะครับ เราก็จะไม่เป็นมะเร็งนะครับ ซึ่งในร่างกายของคนเรานะครับ จะประกอบด้วยระบบภูมิต้านทานอยู่ 2 ระบบนะครับ ระบบแรกเราเรียกว่า ขออนุญาตนะครับ ระบบแรกเราเรียกว่า innate immunity นะครับ innate immunity คือระบบภูมิคุ้มกันแต่กำเนิด ในสัตว์ทั่วไปเนี่ยทุกคนเนี่ยจะมีระบบภูมิคุ้มกันแต่กำเนิด คือหมายความว่าเป็นระบบแรกที่เมื่อมีสิ่งผิดปกติในร่างกายเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียไวรัส หรือว่าเซลล์ที่มันผิดปกติเนี่ยระบบนี้มันจะทำงานได้ทันที สามารถจัดการได้ทันที ข้อดีของระบบนี้คือว่า มันสามารถรับรู้ สัญญาณอันตรายได้อย่างรวดเร็ว หมอยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าร่างกายเราคือบ้านนะครับ ในบ้านเราเราจะมีคุณพ่อคุณแม่ลูกหลาน เราจะรู้ว่าคนในบ้านเรามีใคร แต่ถ้าวันหนึ่งมีคนแปลกปลอมเข้ามาสักหนึ่งคนเนี่ย ระบบนี้มันจะรู้ว่ามีคนแปลกปลอมเข้ามานะครับ ซึ่งระบบนี้มันจะเข้าไปจัดการอย่างเดียวว่าไอ้คนนี้ไม่คนแปลกหน้าไม่ใช่คนในบ้านแล้ว เราต้องเอามันออกไปจากบ้านหรือฆ่ามันซะหรือไอ้พวกนี้เป็นเซลล์ผิดปกติเซลล์มะเร็งก็จะจัดการมันซะ ซึ่งพระเอกของเซลล์ในระบบนี้ก็คือ NK cell นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงต่อไปว่า NK cell เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ NK cell คือพระเอกตัวหลักในการฆ่าเซลล์มะเร็งของ innate immunity เราเลยนะครับ แต่ innate immunity เนี่ย ข้อดีอย่างที่บอกว่า มันจัดการเร็ว มันไปเจอสัญญาณปุ๊บมันเข้าไปจัดการเลย แต่มันมีข้อด้อยอยู่จุดหนึ่งนะครับ คือว่า มันรู้ว่ามีคนแปลกปลอมเข้ามาในบ้าน แต่มันไม่รู้ว่าสูงต่ำดำขาวยังไง มันไม่รู้ว่าเป็นเพศหญิงเพศชาย มันแยกไม่ออกว่าเป็นชาติไหน มันรู้แค่ว่าเนี่ยเป็นคนแปลกปลอมแล้วมันก็เข้าไปจัดการนะครับ จึงทำให้ระบบร่างกายในสัตว์ชั้นสูงอย่างคนเรามีระบบภูมิต้านทานอีกระบบหนึ่งที่เรียกว่า adaptive immunity คือ ระบบภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นภายหลัง หมายความว่า เบื้องต้นเนี่ยมันไม่ระบบนี้ยังไม่ทำงานจนกว่ามันจะเจอสิ่งแปลกปลอมก่อนนะครับ ซึ่งระบบนี้พระเอกหลักๆ ในการฆ่าเซลล์มะเร็งก็คือ T cell นะฮะหรือ cytotoxic T cell นะครับ ไอตัว cytotoxic T cell เนี่ย มันไม่สามารถทำงานได้ทันทีนอกจากมันถูก activate ก่อน การ activate คืออะไร มันจะต้องมีเซลล์ตัวหนึ่งนะครับเรียกว่า antigen presenting cell ซึ่งพระเอกในเซลล์นี้คือ dendritic cell มันจะต้องสมมติว่ามีคนแปลกปลอมเข้ามาในบ้านเรานะครับ มันจะต้องมีคนจูงมือให้คนแปลกปลอมเนี่ย มาเจอกับ T cell ก่อน เพื่อให้ T cell ถูก activate แล้วจากนั้น T cell ก็จะเริ่มสร้าง T cell ที่ถูก activate อะมาทำลายเซลล์มะเร็งได้ต่อไปนะครับ ดังนั้นไอ้การที่มันจะ มาเจอกันเนี่ยมันจึงต้องใช้เวลา ดังนั้นระบบ immune ตัวนี้ adaptive เนี่ยมันไม่ได้เกิดได้ทันทีเหมือน innate มันต้องใช้เวลา 2 หรือ 3 อาทิตย์นะครับ แต่ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือว่า มันรู้ละเอียดกว่า innate รู้ว่ามีคนแปลกปลอมเข้ามาเนี่ยมันรู้เลยว่า สูงต่ำดำขาวเพศหญิงเพศชาย มันแยกว่าเป็นคนจีนคนไทย คนฝรั่ง คนเกาหลี คนญี่ปุ่นมันสามารถแยกได้ และมันสามารถจำเพาะเจาะจงในการที่จะไปจับในการที่จะทำลาย ยกตัวอย่างเช่น มีคนจีนเข้ามาครั้งแรก ระบบมันเรียนรู้ก่อนว่าไอ้ตัวนี้เป็นคนแปลกปลอมในบ้านในเข้ามาในบ้านเราแล้ว มันก็จะสร้างเซลล์ที่ ไปฆ่ามัน นอกจากไปฆ่าคนจีนคนนี้แล้วเนี่ยเข้ามาในบ้านแล้วมันยังสร้าง memory cell ขึ้นมา คือมันจำได้แล้วว่าถ้าคนจีนคนนี้เข้ามาในครั้งที่สองเนี่ย มันมีเซลล์ที่จะจัดการได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องรอ ทำความรู้จักเหมือนครั้งแรกนะครับ นี่คือข้อเด่นของระบบ immunity ของเรา แต่จริงๆในการทำลายเซลล์มะเร็งในร่างกายเราเนี่ย เราเรียนว่ามันแยกกันนะครับ แต่จริงๆการทำงานเนี่ยมันทำงานเป็น ประสานเป็นหนึ่งเดียวกันในการป้องกันร่างกายเราจากเซลล์มะเร็งนะครับ ดังนั้นอย่างที่อาจารย์สมชาติได้กล่าวว่าในช่วงชีวิตคนหนึ่งเนี่ยเซลล์เราเปลี่ยนแปลงเรียกว่าแบ่งตัวตลอดเวลาเพราะนั่นคือว่ามันจะต้องมีวันหนึ่งที่มันเซลล์มันต้องแบ่งตัวผิดปกตินะร่างกายเราจะมีขบวนการที่ คอยเช็คว่าเซลล์อันไหนที่ผิดปกติแล้วจะทำลายมัน เราเรียกกระบวนการนี้ว่า immuno editing แล้วก็ immunosurveillance นะครับซึ่งมีอยู่ 3 เฟสนะครับ เฟสแรกเราเรียกว่า elimination phase elimination phase หมายความว่าเมื่อมี tumor cell หรือ cancer cell เกิดขึ้นมาในร่างกายเนี่ยระบบ immune เราทั้ง innate แล้วก็ adaptive ทำงานอย่างสมบูรณ์แบบเลยทั้ง NK cell ทั้ง T cell จัดการเซลล์มะเร็งที่เกิดขึ้นมาในร่างกายเราได้อย่างสมบูรณ์แบบเราไม่เกิดเซลล์มะเร็งขึ้นมาอีกนะครับอันนี้คือเฟสแรกคือระบบภูมิต้านทานเราอยู่ในระบบในระดับที่ดีมากๆนะครับ ส่วนในเฟสที่ 2 เราเรียกว่า equilibrium phase equilibrium phase คืออะไร คือร่างกายเราอ่ะเกิดเซลล์มะเร็งขึ้นมา แล้วระบบภูมิต้านทานเราก็ยังทำงานได้ดีมาก แต่ทำลายปุ๊บมันเกิดขึ้นใหม่ทำลายปุ๊บมันเกิดขึ้นมาใหม่ทำลายปุ๊บมันเกิดขึ้นมาใหม่ โดยที่ ต้องมีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้กระตุ้นให้ร่างกายหรือเซลล์เราเนี่ยเกิด DNA damage และเกิดเซลล์มะเร็งขึ้นมาตลอดเวลา แต่ว่าระบบภูมิต้านทานเรายังดีที่ทำลายมันได้ ความสำคัญของในเฟสนี้ ฟังให้ดีนะครับ ความสำคัญในเฟสนี้คือว่า เรายังไม่ตรวจเจอใน clinical หมายความว่าสมมติเราร่างกายเราอยู่ใน phase ที่เราสร้างมะเร็งอยู่ใน phase เนี้ย เราไป check up ปกติเนี่ยไปอัลตราซาวด์แมมโมแกรม หมอหนูดิฉันเนี่ยทำแมมโมแกรมทุกปีเลย5 ปีติดทำไมปีที่ 6 เป็นมะเร็ง เพราะว่ามันบางที ไอ้สิ่งที่อาจารย์สมชาติพูดว่าเราไม่ได้ตรวจเชิงลึกว่าระบบ immune เราเป็นยังไงนะครับ เพราะนั้นคือใน phase เนี้ย มันเกิดความ balance กันระหว่างการสร้างและการทำลายมันนั่นคือว่ามันจะตรวจไม่เจอทาง clinical นะครับ จนเข้ามาถึง phase ที่ 3 เราเรียกว่า escape คือการหลบหนีมะเร็งมันเริ่มฉลาดแล้ว เริ่มมีกระบวนการที่มันสามารถกด immunity เราได้ มันสามารถ เอาชนะเจริญเติบโตชนะระบบภูมิต้านทานของเรา จนมันสามารถเป็นก้อนมะเร็งขึ้นมาใน phase นี้เราถึงจะตรวจเจอทาง clinical นะครับ ใน phase นี้นะครับ คนไข้อาจจะเริ่มมีอาการแล้ว อาจจะมีถ่ายเป็นเลือดอาจจะคลำก้อนเจอก้อนเต้านม อะไรพวกนี้คือเริ่มมีอาการให้เราเห็นเพราะฉะนั้นการตรวจมะเร็งส่วนใหญ่นะครับ ที่เราตรวจทั้งหมดเนี่ยเราจะตรวจเจอใน phase นี้นะครับ ตรวจเจอใน phase นี้หมายความว่าสายไปแล้วใช่ไหมสายไปแล้วหมายความว่าระบบภูมิต้านทานเรา มันสู้เซลล์มะเร็งไม่ได้แล้วมันต้องมีอะไรบกพร่อง เราถึงไปตรวจเจอใน phase นี้นะครับ ทำไมมะเร็งมันถึงหนีหลบซ่อนหรือว่าหลีกเร้นระบบภูมิต้านทานเราได้ มันมีกระบวนการเยอะแยะมากนะครับ เอาอันดับแรกคือ เซลล์มะเร็งอ่ะมันจะตายจากกระบวนการเรียกว่า apoptosis ที่เกิดจากระบบ innate กับ adaptive ทำงานร่วมกันนะครับ แต่ไอ้เซลล์มะเร็งเนี่ยหรือ tumor cell เนี่ยมันจะมีกระบวนการทำให้การเกิด apoptosis ได้ยากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันมี pathway บาง pathway ที่คือพิเศษมากมันสามารถดำรงชีวิตได้อยู่ด้วยตัวมันเอง คือมันจะไม่พึ่ง environment ข้างๆ มากมายนะครับ แล้วก็ความพิเศษของมันคือว่า เซลล์มะเร็งเนี่ย มันคือเซลล์ที่ผิดปกติ เซลล์ที่ผิดปกติมันจะสร้างโปรตีนออกมา เราเรียกว่า tumor antigen โดย tumor antigen เนี่ยมันจะล่องลอยอยู่ในระบบเลือดเราเนี่ยนะครับปกติ tumor antigen ถ้าเกิดมันสร้างใหม่ๆเนี่ยมันจะมีความที่เรียกว่าเขาเรียกว่า highly immunogenicity หมายความว่าร่างกายเราสามารถ detect ได้เร็ว แต่ถ้าเกิดเซลล์มะเร็งมันเก่งมากขึ้นอ่ะมันไปสร้าง tumor antigen ที่ poorly immunogenicity คือสร้างโปรตีนที่ใกล้เคียงกับโปรตีนที่มันอยู่ในเลือดของมนุษย์เนี่ย ในตัวเราเองเนี่ยทำให้ร่างกายเราเหมือนเฮ้ยเจอมันก็แบบอ๋อนึกว่าคนบ้านเดียวกันก็เลยไม่เข้าไปจัดการไม่เข้าไป attack ซึ่งทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยมันเจริญเติบโตได้นะครับ นอกจากนี้เซลล์มะเร็งมันยัง สามารถไปเพิ่มเรียกว่า checkpoint นะฮะ checkpoint receptor หรือ checkpoint process ของมันที่บริเวณผิวเซลล์มันได้ไอตัว checkpoint เนี่ยหมายความว่าสมมติ T cell มาจับเนี่ย จับตรง checkpoint เนี่ย มันจะส่งสัญญาณไปที่ T cell ว่าไปบล็อกการทำงานของ T cell นะครับทำให้ T cell เนี่ยฆ่ามันไม่ได้นะครับ นอกจากนี้มันจะสามารถดึงดูดนะครับสร้างเกาะล้อมตัวมันด้วยการดึงดูดเซลล์บางอย่าง ซึ่งกด immunity ของเราอย่างเช่น Treg นะครับซึ่งสามารถ เป็นสวิตช์ shutdown ระบบ immune ของเราได้ทำให้ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยมันสามารถเล็ดลอดหลบหนีระบบภูมิต้านทานของเราได้นะครับ อันนี้มาดูพระเอกตัวแรกของเรานะครับคือ NK cell NK cell อย่างที่สไลด์นั้นที่หมอได้อธิบายว่ามันอยู่ในระบบภูมิคุ้มกันเริ่มต้นนะครับ NK cell หรือย่อมาจาก natural killer cell นะครับตัว NK cell เนี่ยมันก็จะเป็นเซลล์รูปร่างกลมๆค่อนข้างใหญ่แล้วก็มี ไอ้กิ่งๆนี่คือ receptor ของมันนะครับหลักๆคือ receptor มันแบ่งเป็น2กลุ่มคือ receptor ที่กระตุ้นให้ NK cell ทำงาน ก็คือไปฆ่า เซลล์ที่มันจับด้วย อีกเซลล์หนึ่งคือมันไปบล็อกคือ inhibitor คือไม่ให้ NK cell มันทำงานนะครับ ก็คือว่า NK cell มันจะ detect อะว่า อันไหนเป็นคนในบ้านเรา อย่างที่บอกว่ามันรู้แค่ว่าเนี่ยคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านเรา แต่มันแยกไม่ได้ว่าเป็นเพศไหนสูงต่ำดำขาวยังไง อันนี้คือ normal cell นะฮะ normal cell ก็เหมือนคนในบ้านเราไอ้ normal cell เนี่ยมันจะมีโมเลกุลหนึ่งพิเศษแล้วเรียกว่า MHC class 1 โมเลกุล คนในบ้านเราทุกคนในเซลล์ปกติเราจะมีตัวนี้อยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไอ้คนนอกบ้านเนี่ยหรือ cancer cell tumor cell เนี่ยมันจะไม่มี MHC โมเลกุล เมื่อมันไม่มี MHC โมเลกุลเนี่ย NK cell เห็นปุ๊บนี่ไม่ใช่คนในบ้านเรา เราจะต้องฆ่าเธอนะอะไรอย่างนี้นะครับ NK cell มันก็จะเริ่มทำงานนะครับ ซึ่งการทำงานการฆ่าเซลล์ของ NK cell เนี่ย มันใช้ สาร 2 ตัวนะครับ เรียกว่าพอมันจับกับเซลล์มะเร็งแล้ว NK cell จับกับเซลล์มะเร็งปุ๊บมันจะปล่อยสาร 2 ตัวมา ตัวแรกเรียก perforin ไอ้แท่งๆนี้ perforin มันจะไปทำหน้าที่เปิดรู membrane ของเซลล์มะเร็ง ให้เป็นรูเพื่อมันจะปล่อยสารอีกตัวหนึ่งเข้าไปเรียกว่า granzyme granzyme มันจะเข้าไปทำให้กระบวนการในเซลล์มะเร็งเกิดกระบวนการ apoptosis หรือตายไปนะครับ อันนี้คือการทำงานของ NK cell ต่อไปเป็น เซลล์พระเอกอีกตัวหนึ่งในการฆ่าเซลล์มะเร็งคือ T cell หรือ cytotoxic T cell อย่างที่บอกว่า cytotoxic T cell นั้นอยู่ในระบบ adaptive immunity ถูกไหมครับ มันไม่สามารถทำงานได้ทันทีเหมือน NK cell ที่เจอปุ๊บจัดการเลย มันต้องมีการเชื้อเชิญ ต้องมีคนทำความรู้จักก่อนว่าไอ้ tumor antigen ตัวนี้มันเป็นสิ่งผิดปกตินะ มันถึงจะถูก activate ได้นะครับ นั้นในการเชื้อเชิญเนี่ยมันก็ต้องมีเซลล์อีก 2 เซลล์เข้ามาร่วมด้วยก็คือเรื่องของ antigen presenting cell ก็คือเซลล์พระเอกคือ dendritic cell ซึ่ง dendritic cell ปัจจุบันนี้เรานำมาใช้ในการทำวัคซีนในการรักษามะเร็งด้วยนะครับ แล้วอีกเซลล์อีกตัวหนึ่งคือ T helper cell นะครับสองเซลล์นี้ทำงานในการทำความรู้จักมะเร็งกับตัว cytotoxic T cell ก่อน หลังจากนั้น cytotoxic T cell ก็จะกลายเป็น effective ก็คือเป็น activate คือสามารถไปฆ่าเซลล์มะเร็งได้แล้วนะครับ โอเค ในการฆ่าเซลล์มะเร็งของ cytotoxic T cell เนี่ยมี2 pathway pathway แรกเนี่ยมันก็จะเหมือนกับตัว NK cell เลย คือมันจะมีทั้ง perforin แล้วก็ granzyme ในการฆ่าเซลล์มะเร็งนะครับ แต่มันจะมีอีก pathway หนึ่งก็คือว่ามันจะมี receptor เรียก Fas ligand กับ Fas receptor จับกันระหว่าง NK cell กับ tumor cell หลังจากนั้นมันจะ down regulate โปรแกรมเข้าไปทำให้ไอตัว tumor cell เกิด apoptosis นะครับ อ่ะ อันนี้เล่าให้ฟังแล้วว่าระบบภูมิต้านทานเราอ่ะมันมีอยู่ 3 phase มี 2 ระบบก่อน innate กับ adaptive ทำงานร่วมกันในการป้องกันมะเร็งนะครับ ถ้ามีเซลล์ผิดปกติตั้งแต่phase แรกก็คือ elimination phase เรากำจัดได้หมดเลย equilibrium เนี่ยเริ่มไม่ดีแล้ว เราเริ่มมีเซลล์มะเร็ง แต่ทำงานภูมิต้านทานเรายังพอทำได้ ยังพอจัดการมันได้ แต่ถ้าเข้าสู่ escape phase เนี่ย เราจะเรียกว่าเราพ่ายแพ้ละพ่ายแพ้ต่อระบบของพ่ายระบบภูมิต้านทานเราพ่ายแพ้ต่อการสร้างเซลล์มะเร็งนะครับ ดังนั้น เราต้องรู้ก่อนว่าที่เราตรวจ check up ประจำเนี่ยที่เราไปเช็คสุขภาพประจำปีเราตรวจอะไรอยู่นะครับคำถามที่ผมเจอบ่อยคือตรวจประจำทุกปีเลยหมอทำไมไม่เป็นอะไรทำไมปีนี้เป็นมะเร็งนะครับหนึ่งเราต้องทราบก่อนว่าในผู้หญิงผู้ชายอ่ะมะเร็ง5อันดับแรกในผู้หญิงคืออะไรมะเร็ง5อันดับแรกในผู้ชายคืออะไร ก็คือว่าคนเราเนี่ยครับตายจากสาเหตุมะเร็งเป็นอันดับหนึ่งนะครับ นับจากวันนี้และตลอดไป ผมคิดว่าอีกนานกว่าเราจะชนะมันได้นะครับ สาเหตุจากอุบัติเหตุลดลง สาเหตุจากเส้นหลอดเลือดและหัวใจลดลง เพราะว่าเรารู้ความเสี่ยงชัดเจน เรามียาที่ดีนะครับ แต่มะเร็งเนี่ยถึงเราจะรู้มากแค่ไหนแต่เรายังรู้ไม่หมดเกี่ยวกับเรื่องการรักษามะเร็งนะครับ มาดูในผู้หญิงก่อน ผู้หญิงเนี่ย5อันดับแรกนะครับมะเร็งเต้านมอันดับหนึ่งนะครับ อันดับสองก็ตามมาด้วยมะเร็งปากมดลูกนะครับ และช่องเชิงกรานรังไข่โพรงมดลูก ตามด้วยมะเร็งปอดลำไส้และก็มะเร็งไทรอยด์นะครับ อันนี้คือ5อันดับแรกนั้นถ้าคุณผู้หญิงตรวจสุขภาพประจำปี คุณดูในโปรแกรมด้วยไม่ให้คุณไปนั่งตรวจแต่คอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ค่าไตค่าตับ แต่คุณไม่เคยดูว่ามะเร็งมันเกิดที่อวัยวะไหนบ้างที่พบบ่อยในผู้หญิงแล้วคุณไม่ตรวจเนี่ยเท่ากับคุณพูดง่ายประมาทแล้วกันนะฮะที่เราไม่เช็คว่ามะเร็งเต้านมมันอันดับหนึ่งในผู้หญิงนะ แต่เราไม่ตรวจหรอนะครับ แล้วในผู้ชายล่ะในผู้ชายเนี่ยจะมีเรื่องของ มะเร็งปอดเป็นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งลำไส้มะเร็งตับแล้วก็มะเร็งศีรษะและลำคอเนื่องจากผู้ชายเนี่ยจะมีมะเร็งพวกศีรษะลำคอแล้วก็ตับแล้วก็ ปอดได้มากกว่าเพราะพฤติกรรมการกินดื่มการสูบบุหรี่ของผู้ชายที่มากกว่านะครับ ดังนั้น อย่างที่หมอเล่าว่าโปรแกรมการเช็คสุขภาพเนี่ยลองดูว่าที่เรา screening คำว่า screening คือ เราเฝ้าระวังตอนที่เรายังไม่มีโรคเราสุขภาพดีอย่างทุกคนเนี่ยนะครับแล้วเราไป check up ทุกปีเพราะเราอยากรู้ว่าถ้าเราเจอเร็วหมอบอกเจอเร็ว เจอเร็วแล้วรักษาเร็วหายนะครับแต่คำว่าเจอเร็วก็คือเจอกรณีที่มันเป็นก้อนแล้วนะครับก็ ยกตัวอย่างเช่น มะเร็งปอดเนี่ยเราแนะนำให้ทำ low dose CT นะครับเริ่มต้นที่อายุ55 ปีถ้ามีประวัติสูบบุหรี่นะครับ มะเร็งเต้านมแนะนำให้ทำอัลตราซาวด์และแมมโมแกรมเริ่มต้นที่อายุ40 ปีนะครับ มะเร็งลำไส้เนี่ยทำทุก10 ปีเราแนะนำให้ทำ2กล้อง colonoscope เริ่มต้นที่อายุ45 หรือ 50 ปีนะครับ มะเร็งต่อมลูกหมากคุณผู้ชายแนะนำให้ตรวจระดับ PSA level เนี่ยเริ่มต้นอายุ40 ปีขึ้นไป มะเร็งปากมดลูกนะครับแนะนำให้ตรวจภายใน Pap smear ตั้งแต่อายุ25 ปีหรือตั้งแต่เริ่มมีเพศสัมพันธ์นะครับแล้วก็ตรวจ HPV ไวรัสด้วยแล้วก็ควรรับวัคซีนด้วยนะครับส่วนมะเร็งตับถ้ามีความเสี่ยงเช่น ดื่มสุราหรือดื่มแอลกอฮอล์จนมีตับแข็งระดับ1ระดับ2เนี่ยครับหรือว่ามี fatty liver หรือว่าเป็น hepatitis B หรือ C นะครับแนะนำให้ตรวจ alpha fetoprotein ที่เป็น tumor marker ตัวหนึ่งแล้วก็ตรวจ อัลตราซาวด์อย่างสม่ำเสมอนะครับ ถ้าทุกคนฟัง ที่หมอเล่ามาทั้งหมดเนี่ยไอการตรวจแบบนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นการตรวจเจอตอน phase ไหนฮะ phase ที่3ใช่ไหมคือ escape phase เราไม่ได้ตรวจลงไปลึกว่าเฮ้ย เรามีอะไรที่เราสามารถตรวจเบื้องต้นได้ไหมว่าไอ้ที่เราบอกว่าเราสุขภาพดีเราแข็งแรงอ่ะภูมิต้านทานเราดีจริงหรือไม่แล้วภูมิต้านทานเป็นหวัดก็คง เป็นหวัดรุนแรงอาจจะตายได้นะแต่เป็นมะเร็งผมว่า <laughs> โอกาสเสี่ยงสูงกว่าเป็นหวัดนะนั่นคือเราต้องอยากรู้ว่าไอ้ภูมิต้านทานเราต่อมะเร็งเนี่ยมันดีจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ดังนั้นเราจึงมีโปรแกรมที่เรียกว่า Advanced Cancer Screening Advanced Cancer Screening คือ เป็นโปรแกรมเพิ่มเติมที่เราตรวจเพิ่มเติมจากการตรวจมะเร็งแบบปกติ เรายังแนะนำให้ตรวจมะเร็งตามปกติอย่างที่เราสไลด์ที่ผ่านมานะครับ แต่นี้เป็นการเพิ่มเติมคือเราสามารถตรวจระดับ immune ได้เลยว่า NK cell พระเอกของเราในระบบ innate immunity เนี่ยมันมีปริมาณเท่าไหร่ นอกจากตรวจปริมาณมาแล้วเนี่ยเรายังสามารถตรวจ activity มันได้ด้วย ว่าเราดูดเลือดของเรามาเราเอา NK cell ออกไปแยกไปเพาะเชื้อในถาด แล้วมันไปวางคู่กับเซลล์มะเร็ง แล้วดูว่ามันกำจัดเซลล์มะเร็งได้กี่เปอร์เซ็นต์ วัดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลยทุกคนสามารถตรวจได้เลยนะครับว่า NK cell เราเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่แล้วมันแข็งแรงไหมนะครับ เราสามารถตรวจระดับ cytotoxic T cell ได้ว่า cytotoxic T cell ล่ะมีปริมาณที่เพียงพอไหมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เรายังตรวจพวก mitochondria function อย่างที่อาจารย์สมชาติพูดได้ว่าไอ้พวกเซลล์มะเร็งเนี่ยมันเกิดมาแล้ว mitochondria function มันเสีย เราสามารถตรวจได้ Inflammatory profile ต่างๆ มะเร็งเป็น process ของการอักเสบอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามีสารอักเสบมันสูงขึ้นในร่างกายแสดงว่าร่างกายเราอ่ะมี cell injury อะไรที่เรื้อรังอยู่หรือเปล่า เราควรต้องเข้าไปแก้ไขไหมถ้าเกิดเป็นสารพวกนี้มันขึ้นนะครับ ตรวจ tumor marker ตรวจโลหะหนักอย่างที่อาจารย์สมชาติได้กล่าวไว้แล้วว่าโลหะหนักที่สะสมร่างกายอย่างต่อเนื่องเนี่ยบางทีเราไม่รู้ตัวว่าเราอาจจะอาการปกติอาจจะมีแค่อ่อนเพลียหรืออาการที่มันไม่บ่งบอกว่าเป็นโรคอะไรชัดเจนนะครับ อาการของการตรวจโลหะหนักสะสมเนี่ยก็จะมีประโยชน์ว่าถ้าเกิดเรามีโลหะที่สะสมเป็นเวลานานเนี่ย อาจจะส่งผลเสียต่อการทำให้ DNA มัน damage ได้และเกิดเป็นเซลล์มะเร็งได้ในอนาคตนะครับ ระดับวิตามินดีนะครับ ทุกคนรู้จักวิตามินหลายอย่างเลยแต่วิตามินที่ค่อนข้างมีประโยชน์ แล้วก็มีผลกับเรื่องระบบ immune ของเรามากๆ คือระดับวิตามินดีนะครับ คนไทยเป็นคนที่กลัวดำมากๆนั่นคือโดนแดดน้อย ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนตรวจวิตามินดีในห้องนี้ก็คงจะมีวิตามินดีที่ระดับที่ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะครับ ก็มีการศึกษาค่อนข้างเยอะมากว่าระดับวิตามินดีที่มันต่ำเนี่ยส่งผลต่อระบบ immune ที่ไม่ดีนะครับ อันนี้ก็เสริมจากของอาจารย์สมชาติว่าเราพูดถึง NK cell นะครับ NK cell เนี่ย ยกตัวอย่าง4การศึกษาขึ้นมาว่า NK cell เนี่ยมันมีผลต่อ มะเร็งยังไงนะครับ ก็มีการศึกษาทั้งใน มะเร็งกระเพาะอาหารนะครับ มะเร็งลำไส้นะครับ แล้วก็มะเร็ง ต่อมลูกหมากนะครับ ซึ่งทั้งสามงานวิจัยให้ผลเป็น positive ว่า คนไข้ที่มีระดับ NK cell activity ที่สูงนะครับ ปรากฏว่ามี survival หรืออัตราการรอดชีวิตที่ดีกว่าคนที่มีระดับ NK cell activity ที่ต่ำนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นงานวิจัยที่อาจารย์สมชาติได้พูดไปแล้วว่าทำในคนญี่ปุ่น 11 ปี ติดตามไป 3,000 กว่าคนนะครับ คนที่มี NK cell แข็งแรง activity ดีนะครับ เราให้ความสำคัญกับ activity คือความสำคัญของความแข็งแรงของ NK cell มากกว่าจำนวนของ NK cell นะครับ เพราะว่าคนที่มี NK cell ดีๆเนี่ย เกิดมะเร็งน้อยกว่านะครับ อันนี้ก็ขอข้ามที่อาจารย์สมชาติพูดไปแล้วนะคือ อันนี้คือ เวลาเราตรวจ NK cell ของ Esperance เราก็จะรายงานเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ครับ อย่างคนนี้ก็ 14%ต่ำเตี้ยนะครับ ต้องรีบจัดการนะฮะคนนี้ต่ำเกินไปนะครับ ควรจะต้องคิดประมาณ 4-50%ขึ้นไปนะครับ อันนี้พูดถึงระบบ immune ที่เกี่ยวเรื่องกับการป้องกันมะเร็งแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงการรักษาล่ะนะครับ ปัจจุบันนี้การรักษามะเร็งเนี่ย มันก็จะมีการรักษาหลักๆอยู่ 4-5 การรักษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัด เคมีฉายแสง ซึ่งทุกการรักษานี้มีผลข้างเคียงหมดนะครับ อย่างเคมีให้ไปมันทำงานมันไปทำลายเซลล์ที่แบ่งตัวเร็วทั้งหมด ดังนั้นคือว่ามันไม่ทำลายแค่เซลล์มะเร็ง เซลล์รากผม เซลล์เยื่อบุกระพุ้งแก้มเรา เซลล์ ไขกระดูกเราถูกกด เพราะว่าเราแบ่งตัวเร็วตลอดเวลา คนไข้ให้เคมีก็จะผมร่วง ภูมิต้านทานตกนะครับ การฉายแสงก็จะมีผลข้างเคียงต่อแสงที่โดนเข้าไปนะครับ หรือปัจจุบันมียามุ่งเป้าก็ยังมีผลข้างเคียงครับ แต่ว่านับจากปัจจุบันนี้จนถึงอนาคตเนี่ย ผมเชื่อว่าในอีก 5-10 ปีข้างหน้าเนี่ย บทบาทของเคมีบำบัดจะลดลงนะครับ เราจะเริ่มใช้การรักษาต่อไปที่เราเรียกว่า immunotherapy ก็คือการใช้เซลล์ของเราเองนี่แหละ เข้ามาบำบัดรักษาของเราเอง เพราะเราถ้าเรารู้จักเอาองค์ความรู้ที่เรามีทั้งหมดว่า เรามี ระบบเราดีที่สุดร่างกายเราดีที่สุดในการที่จะจัดการเซลล์มะเร็งอยู่แล้วแต่มันมีอะไรที่บกพร่องถ้าเราไปเรียนรู้ตรงนั้นแล้วเข้าไปจัดการตรงนั้นไปเพิ่ม ประสิทธิภาพของมันการรักษาในอนาคตก็จะเป็นในเรื่องของ immunity เป็นหลักนะครับซึ่งมีผลข้างเคียงน้อยกว่าการรักษาโดย การรักษาอื่นๆเช่นเคมีบำบัดนะครับ ดังนั้นนะครับทุกคนนะครับอย่างที่หมอบอกว่าการตรวจสุขภาพเนี่ย ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าสุขภาพเราแข็งแรงดีโดยเฉพาะการป้องกัน มีภูมิต้านทานต่อการ ป้องกันมะเร็งหรือไม่เนี่ยนะครับ หมอแนะนำว่าทุกคนควรจะต้องตรวจเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจระดับ immune ของเราด้วยนะครับ ก็ผมขอจบด้วยความรวดเร็ว <laughs>